เรื่องฝุ่นควันเป็นเรื่องของทุกคนนะครับคุณผู้ชมและการสู้ฝุ่นควันมีหลายแบบครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูการสู้ฝุ่นควันอีกแบบหนึ่งครับเป็นน้องๆกลุ่ม ดีที Far Eastern ซึ่งน้องอาร์ตเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพน้องอาร์ตแล้วก็เพื่อนๆครับเขาคิดนวัตกรรมสู้ฝุ่นมาใช้ชื่อว่าเตาเผาวัสดุทางการเกษตรแบบไร้ควันครับหวังเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของตัวเองจะเป็นยังไงติดตามจากอวดดีครับ
พวกเราคนรุ่นใหม่ได้ทำนวัตกรรมเข้าร่วมส่งประกวด
จากเตาไร้ควันค่ะที่ สามารถใช้แล้ว
ซึ่งมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดกันเยอะมาก
ผลพลอยได้ก็คือเราจะได้ถ่านชีวภาพออกมาด้วย
วันนี้ผมจะมาอวดนวัตกรรมที่ผมทำกันดูครับผม ไปกันเลยครับผม
ในช่วงนี้ที่เข้าสู่สถานการณ์ฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือ และเป็นประจำที่จะมีการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรในหน้าแล้ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 แซนด์บ็อกซ์เตาเผาขยะไร้ควัน จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรครับ
เราเล็งเห็นใน
ตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับคุณบอย
งานเกษตรกรรมเนี่ยว่ามันมีการเผาที่ตลอดเวลาแล้วก็ทุกฤดูนะครับ
ก็เห็นว่า หลายท่านน่าจะทำเสร็จนะฮะตอนนี้อยู่ในกระบวนการตากครับน้องยุ
ซึ่งเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะเผาเพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าดิน
เห็นผ้าที่ผู้เข้าร่วม
ในการที่จะขึ้นรอบใหม่
มาตากก็
ทีนี้พอเขาเผาเนี่ยเขาจะเผาเป็นที่โล่ง
ว้าวสวย สนใจเปิดประมูลไหมครับ
ซึ่งทำให้มันมีควัน PM 2.5 เนี่ยเยอะมาก
สนใจเปิดประมูลผ้ามัดย้อมไหมครับ
เราก็เลยมีไอเดียว่าถ้าเกิดเราทำเตาเผาตัวเนี้ยแล้ว
ซึ่งยุคเองสารภาพตามตรงว่ายังไม่เคย
ไปช่วยเกษตรกรหรือว่าคนที่เขาต้องการจะเผาขยะเนี่ย
การทำผ้ามัดย้อม
ให้มันมีระบบมากขึ้นให้มันกรองควัน
ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าชอบใส่ตอนนั้นว่าใส่สบายครับ
PM 2.5 มากขึ้นโดยลดความลำบากในการเผาของเขาให้น้อยที่สุด
สบายผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายแล้วก็
ก็อาจจะมีการสนใจแล้วก็นำตัวนวัตกรรมตัวเนี้ยไปใช้ครับผม
ซึ่งลงทะเบียนได้ทันนะครับเราแบบ
กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ พวกเราใช้เวลากว่า 1 เดือน ในการพัฒนาตัวเตาขึ้นมา และใช้เวลากว่า 1 อาทิตย์ในการสำรวจและลงพื้นที่ว่าเกษตรกรมีการเผาอย่างไร ก็ได้ทำการพัฒนาตัวเตาและระบบให้สอดคล้องและเหมาะสมกับการใช้งานครับ
นี่ก็คืออุปกรณ์ตัวเตาของเรานะคะที่เอาไว้ใช้กำจัดเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรค่ะ
ทุกอย่างที่เราทำกับโลกเราทำร้ายโลก เรากำลังทำร้ายโลกอยู่ทุกวันมนุษย์เป็นคนทำร้ายโลกผ่าน
เมื่อเราต้องการที่จะเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะ เราจะใส่เศษวัสดุ
อุตสาหกรรมผ่าน
ลงไปในถังนี้ค่ะจากนั้นเราจะทำการอบเพื่ออบไล่ความชื้นให้ออก
การบริโภคผ่านทุกอย่าง เรากำลัง ทำร้ายโลกไปเรื่อยๆและตอนนี้
จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรด้วยฝาอบฝานี้นะคะ
โลกมันกำลังจะทำร้ายเรา
ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นแล้วก็วัดค่า
ในการจัด ของเราพยายามจะตระหนักถึง
PM 2.5 ด้วยนะครับ
การอยู่ร่วมกับธรรมชาติโดยไม่ทำลายนะครับ
ทั้งระหว่างการอบและการเผาครับเพื่อที่จะดูค่า PM 2.5 และค่า
โดยวัสดุอุปกรณ์ที่เรานำมาจัดทำรู้เป็นชิ้น
คาร์บอนไดออกไซด์และก็คาร์บอนมอนอกไซด์ระหว่างการเผานะครับมากกว่างานนี้อยากให้ทุกๆคนได้ตระหนักถึงปัญหาเรื่องฝุ่นและ PM 2.5 ให้มากยิ่งขึ้นและจริงจังมากขึ้นนะครับ
เราตระหนักอื่นนะครับเช่น ศูนย์ธรรมชาติวิทยาศาสตร์บางประเทศเฉลิมพระเกียรติคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
เพื่อที่เราจะได้เห็นอากาศที่บริสุทธิ์ขึ้นในบ้านเรา
หรือว่าจะเป็น บูธของ
และก็เห็นอากาศสะอาด
ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพ
ไปพร้อมกันครับผม
เป็นนวัตกรรมจากคนรุ่นใหม่นะคะคุณผู้ชมจะสู้ฝุ่นเพราะว่าฝุ่นอยู่ยาวเลยค่ะไม่ใช่แค่มีนาคมที่ปักหมุดกันเข้ามาเยอะๆเมษายนฝุ่นก็ยังอยู่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือคู่ขนานกับฝุ่นโควิดก็ไม่เคยไปไหนนะคะ
ครับ